นี้นะคะ เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆมาฝากทุกคนกันอีกแล้วค่ะ ผู้ปกครองหลายท่านเวลาเลือกโรงเรียนประจำจะดูแค่ผลสอบเฉลี่ยหรือว่าเป็น ranking ของโรงเรียนใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะยังมีอีกมุมหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องของ value added school นะคะ
ใช่แล้วค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ แต่ก็ยังสงสัยว่า Value Added School คืออะไรนะคะ Value Added School นะคะ ไม่ได้วัดแค่จากผลการสอบของนักเรียนอย่างเดียว แต่คือการดูว่าโรงเรียนมีส่วนช่วยให้นักเรียนได้มีการพัฒนาการขึ้นจากความคาดหวังแรก หรือว่าพัฒนาขึ้นจากค่าเฉลี่ยเดิมมากแค่ไหนนะคะ นอกจากความแตกต่างตามความพัฒนาการของช่วงอายุนักเรียนแล้ว ก็ยังขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในโรงเรียนนะคะ เช่น จากคุณภาพการสอนในห้องเรียน ความพร้อมของทรัพยากรในโรงเรียน แล้วก็ปัจจัยอื่น ๆ ที่ทางโรงเรียนสามารถมอบให้ได้นะคะ หากโรงเรียนใดช่วยให้นักเรียนมีพัฒนาการที่มากกว่าโรงเรียนอื่น ๆ เราก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า value added นั่นเอง
ทีนี้เรามาลองยกตัวอย่างกันดีกว่าค่ะว่าไอ้ value added เนี่ยคืออะไรนะคะสมมติว่ามีนักเรียนที่คาดหวังว่าจะทำคะแนนสอบ GCSE ได้เกรดเฉลี่ยรวมอยู่ที่เกรด B นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนเลือกเรียนที่โรงเรียน A ก็น่าจะทำเกรดได้เกรด B ตามที่คาดการไว้ แต่ถ้านักเรียนเลือกเรียนที่โรงเรียน B แล้วทำให้นักเรียนเนี่ยพัฒนาจนได้เกรด A หรือ A star นะคะ นั่นหมายความว่าโรงเรียน B เนี่ยมี value added สูงกว่าโรงเรียน A นั่นเองค่ะ เพราะว่าสามารถช่วยให้นักเรียนทำคะแนนได้มากกว่าที่นักเรียนคาดการไว้นั่นเองค่ะ
ซึ่งผู้ปกครองหลายคนค่ะก็อาจจะคิดว่าการเลือกโรงเรียนก็คือเลือกแค่จากผลการสอบโรงเรียนที่มีเกรดเฉลี่ยสูงสุด หรือโรงเรียนที่อยู่ในการจัดอันดับต้นๆนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือเรื่องของ value added ค่ะเพราะว่าเด็กแต่ละคนก็จะมีไลฟ์สไตล์การเรียนบุคลิกภาพที่ต่างกันนะคะ โรงเรียนที่เหมาะสมกับเด็กๆ ก็จะช่วยให้พวกเขาพัฒนาเติบโต แล้วก็สร้างความมั่นใจแล้วก็จะได้ประสบความสำเร็จในระยะยาวได้มากกว่านั่นเองค่ะ
โรงเรียนที่เป็น value added school เนี่ยมักจะมีการสอนแบบเฉพาะบุคคล โดยจะมีการแบบดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็สร้างโอกาสให้เด็กได้พัฒนาในด้านที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ โดยจะไม่ได้เน้นแค่ด้านการสอบวัดระดับอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้รอบด้าน แล้วก็ยังช่วยนักเรียนเนี่ยเตรียมตัวก้าวสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำอีกด้วยค่ะ
งั้นเรามาดูตัวอย่างโรงเรียนที่มีผลคะแนน value added ที่แบบชัดเจนนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือโรงเรียน Kimbolton School ค่ะ ซึ่งได้ progress score สูงถึง 0.5 นะคะ นั่นหมายความว่าโดยเฉลี่ยแล้วเด็กทำคะแนนแต่ละวิชาได้สูงกว่าที่คาดการไว้ค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นมาประมาณครึ่งเกรดเลยนะคะ เช่น เด็กอาจจะคาดหวังที่จะได้เกรด A แต่กลับทำได้ที่ A star อะไรแบบนี้ค่ะ อีกโรงเรียนหนึ่งที่มี value added ที่ดีเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ Wellington School ค่ะ ซึ่งได้สูงถึง 0.48 เลย และอีกหนึ่งโรงเรียนก็คือ Russell School ค่ะ ได้อยู่ที่ 0.4 นั่นเองค่ะ
ก็จะสงสัยนะว่าเอ้าแล้วไอ้ progress score เนี่ยมันคืออะไรนะคะ ในส่วนของ progress score เนี่ยก็คือจะใช้วัดผลลัพธ์จริงๆของเด็กว่ามีผลการสอบที่และการพัฒนาที่โดดเด่นแค่ไหนค่ะ เช่น ถ้าผลเป็นบวกไม่ว่าจะเป็น 0.5 0.8 หรือว่าเป็น 1 นะคะ จะแปลว่าทำได้ดีเกินกว่าที่คาดการไว้ค่ะ หรือถ้าเป็น 0 ก็คือได้ผลลัพธ์ตามคาดนะคะ หรือถ้าเป็นลบค่ะ เช่นลบ 0.1 0.2 แปลว่านักเรียนได้ผลคะแนนที่น้อยกว่าที่ประเมินไว้นั่นเองค่ะ
ฉะนั้นนะคะ ถึงแม้โรงเรียนเหล่านี้จะไม่ได้มีผลการสอบเฉลี่ยที่ สูงสุดของประเทศนะคะ แต่กลับกันนักเรียนก็สามารถเติบโตแล้วมีความก้าวหน้าได้จริงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสะท้อนถึงการสอนแล้วก็การสนับสนุนที่แข็งแกร่งของทางโรงเรียนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ พอเท่านี้สำหรับเนื้อหาสำหรับโรงเรียน Value Added ของเรานะคะ แล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ